รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บนพื้นที่ สิบ ไร่ภายในบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะ ถูกจัดสรรอย่างลงตัว โดยสวนผลไม้ พืชผักสวนครัว สวนป่าไม้ตะเคียน และสวนกาแฟแห่งเดียวและแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ต ณ บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแอด Andaman นะคะ วันนี้นะคะขวัญเปิดรายการมาด้วยภาพความสวยงามของสวนกาแฟนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตนี่เองค่ะ ที่นี่ก็คือบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะนะคะ เป็นสวนกาแฟแห่งเดียวแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตด้วยละค่ะ และตรงหน้าขวัญที่เห็นนี้นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ของกาแฟที่มีความหลากหลายนะคะ ทั้งนี้ค่ะเป็นกาแฟที่เป็นเม็ดนะคะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นชาดอกกาแฟนะคะ และนี่ค่ะเป็นกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ที่สามารถนำไปชงและทานได้เลยนะคะ รวมทั้งสครับทำมาจากกาแฟนั่นเองค่ะ และนี่ที่เห็นนะคะเป็นเมล็ดกาแฟตากแห้งนะคะ ทั้งหมดตรงหน้านี้นะคะ จะมีกระบวนขั้นตอนเป็นมาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตะลุยสวนกาแฟที่นี่กันนะคะ รวมทั้งไปดูว่าที่บ้านสวนกาแฟเขาโตแซะแห่งนี้นั้น จะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะติดตามจากรายการในวันนี้ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญก็อยู่ท่ามกลางสวนกาแฟโรบัสต้านะคะ ซึ่งเป็นสวนกาแฟแห่งเดียวและแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะเราจะไปรู้จักรวมทั้งพูดคุยกับพี่นุ้ยอาภรณ์เจ้าของสวนกาแฟที่นี่กันค่ะ ตามขวัญมาเลยค่ะ พี่นุ้ยอยู่ไหนคะ ตามมาเลยนะคะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ กาแฟเยอะมากเลยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะขวัญเจอพี่นุ้ยแล้วค่ะกำลังเก็บกาแฟด้านนี้ค่ะพี่นุ้ยคะ สวัสดีค่ะโอ้โหกำลังเก็บกาแฟอยู่เลยนะคะ และตอนนี้นะคะขวัญจะมาพูดคุยกับพี่นุ้ยอาภรณ์ปุ้ยภูถาวรนะคะเจ้าของบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะแห่งนี้ค่ะพี่นุ้ยค่ะพื้นที่สวนกว้างขวางมากเลยค่ะอย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นสวนกาแฟที่เดียวที่แรกของจังหวัดภูเก็ตด้วยโอ้โหมัน
ค่ะ
ปลูกได้ยังไงคะในภูเก็ตปลูกกาแฟค่ะ
พูดถึงเรื่องของการปลูกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าพื้นที่นี้จะเหมาะกับกาแฟไหม
อืม ค่ะ
ทั้งสวนสิบไร่เนี่ยก็คือลองผิดลองถูกว่าพืชชนิดไหนจะขึ้นได้ดีนะคะแต่บังเอิญว่ากาแฟเนี่ยก็บางจุดอย่างที่คุณขวัญเห็นบางจุดก็โตดีบางจุดก็แคระแกรนด้วยสภาพของพื้นดินนะคะแต่ก็ให้ผลผลิตที่ดีเป็นผลผลิตที่เขาเรียกว่าสม่ำเสมอแต่ละปีนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกโรบัสต้าในพื้นที่ตรงนี้อะคะ
ก่อนอื่นต้องถามตัวเองว่าชอบกินอะไรนี่คือสิ่งที่เราจะต้องตอบโจทย์ตัวเองก่อนว่าเราชอบอะไรเราจะทำสิ่งนั้นได้ดีชอบกาแฟก็ปลูกกาแฟ
อื ม อืม
แล้วก็ต้องมาเรียนรู้ต่อไปว่าจะทำยังไงกับกาแฟที่ถึงจะออกมาเป็นกาแฟให้เราได้ทานได้นะคะนั่นคือการต่อยอดของตัวเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างการดูแลยากไหมคะเพราะว่าถือว่าเรามีความรู้ด้านนี้มากน้อยแค่ไหนตอนที่เราเริ่มปลูกอะค่ะ
อืม ไม่รู้เลยถ้าคุณขวัญมองจริงๆหรือว่าชาวสวนกาแฟมองเนี่ยก็จะบอกว่านุ้ยปลูกกาแฟผิดต้องบอกแบบนี้เพราะว่านุ้ยให้ระยะห่างเขาน้อยมากคือการเริ่มต้นปลูกต้องบอกว่าเป็นคนที่ไม่รู้เรื่องเกษตรเลยถึงแม้ว่าบรรพบุรุษจะทำเกษตรแต่ถ้ามองดูนะคะเขาจะปลูกสามเมตรแต่ของนุ้ยเมตรต่อเมตรเลย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าโลภอยากได้กาแฟเยอะๆนะคะโดยที่ไม่รู้ว่าการปลูกกาแฟเป็นยังไงคือเราอยากทานกาแฟอย่างเดียว
อืม
นะคะแต่พอปลูกแล้วเนี่ยเราก็เรียนรู้ที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ ศึกษาเพิ่มขึ้นว่าพอมันออกชิดกันแบบนี้เวลาที่เราตัดแต่งเราจะต้องตัดด้านหนึ่งออกให้เขามีพื้นที่ว่างนะคะก็ต้องเรียนรู้วิธีแก้ไขต่อไปค่ะ
อืม ค่ะจุดเริ่มต้นการปลูกกาแฟของพี่นุ้ยคือเริ่มจากที่เราชอบอยากทานกาแฟแต่ไม่มีความรู้พี่นุ้ยไปหาความรู้หรือสืบเสาะหาข้อมูลจากที่ไหนยังไงอะคะ
ใช่ อือฮึ อ่านหนังสือค่ะเริ่มต้นคืออ่านหนังสือเลยว่าเราจะ ทำอย่างไรกับกาแฟที่ออกลูกแล้วเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมสวนเพื่อนไปดูสวนทางภาคเหนือนะคะคือไปดูตามที่เขาปลูกกาแฟชำนาญมากก็ไปดูแต่คนละพันธุ์กับบ้านเราบ้านเราโรบัสต้าบ้านเขาอาราบิก้า
อืม ค่ะ
เราก็ดูว่าโรบัสต้าที่ภูที่ภูเก็ตเนี่ยไม่มีแต่ทางภาคใต้เคยปลูกแล้วก็ยังปลูกอยู่เป็นพืชเศรษฐกิจ
อืม
แล้วเขามีวิธีการอย่างไรแล้วก็พอไปดูภาคเหนืออาราบิก้าเขาปลูกอย่างไรปรากฏว่า เราก็มาคิดทำอย่างไรให้โรบัสต้าไม่เปรี้ยวอันนี้คือปัญหาของเรานะเพราะเราไม่ชอบกาแฟเปรี้ยวเราก็เลยลองเอาโรบัสต้าทำแบบอาราบิก้า
อาค่ะ อืม
ซึ่งผลมันก็ตอบโจทย์นะกาแฟเราไม่เปรี้ยว
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวนะคะขวัญจะไปช่วยพี่นุ้ยเก็บเมล็ดกาแฟภายในสวนนะคะไปเลยค่ะตามมาเลยค่ะ วันนี้ขวัญจะช่วยพี่นุ้ยเก็บเมล็ดกาแฟเพื่อไปทำกาแฟสูตรพิเศษของบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะกันค่ะ วิธีเก็บไม่ยากค่ะ พี่นุ้ยบอกว่าให้เลือกเก็บผลกาแฟคัดเฉพาะสีแดงเท่านั้นค่ะ พี่นุ้ยคะวิธีการเก็บนี่คือต้องเลือกสีแดงๆใช่ไหมคะ
ค่ะลูกเลือกลูกที่สุกค่ะที่มันสีเหมือนเบอร์รี่ค่ะเขาถึงเรียกว่าลูกเบอร์รี่คือลูกกาแฟนี่แหละค่ะ
อื ม ค่ะ
ต้องเดินหลายรอบหน่อยนะคะถ้าที่เห็นอย่างบางอันก็ยังไม่สุกบางลูกก็ยังไม่สุกเราก็จะทิ้งไว้ค่ะแล้วก็พอเราเก็บสีแดงหมดแล้วก็ในโซนนี้อาทิตย์หน้าเราก็มาเดินดูเขาอีกทีนึงเพื่อที่จะเก็บให้เขารอให้เขาสุกเราจะไม่เก็บไปพร้อมกันเพราะว่ากาแฟเนี้ยไม่ต้องนั่งบีบอย่างที่บอกคุณขวัญนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเราบีบแล้วเก็บเม็ดสีเขียวไปความอร่อยก็ไม่มี
อืม
ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยเด็ดได้หมดเลยแล้วก็เวลาที่เราไปแช่น้ำนะลูกไหนที่ใช้ไม่ได้เขาจะลอยแล้วเราก็จะ
อ๋อ อ๋อ
ตักเขาทิ้งพอตักเขาทิ้งเนี่ยนุ้ยก็จะโยนไปหลังบ้านพอโยนไปหลังบ้านปุ๊บมันก็จะงอกเป็นต้นบางต้นนะทำให้นุ้ยได้กาแฟพันธุ์ภูเก็ต แล้วก็มาดูชาดอกกาแฟด้วยถ้ากาแฟออกดอกก็รีบมาเก็บก่อนที่ฝนจะตกถ้าฝนตกแล้วเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะในส่วนของกาแฟ
พี่นุ้ยคะตอนนี้เราเก็บเกือบเต็มตะกร้าแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อคะ
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะพากาแฟไปล้างน้ำเสร็จแล้วก็คัดเลือกกาแฟที่ลอยน้ำออกทิ้งเสร็จแล้วเราก็มาบีบเปลือกกาแฟกันนะคะเพื่อที่จะได้เม็ดกาแฟข้างในค่ะ
ไปกันเลยค่ะ หลังจากเก็บกาแฟได้พอประมาณแล้วนะคะพี่นุ้ยก็นำกาแฟมาแช่น้ำและเลือกผลกาแฟที่ลอยน้ำทิ้งเพราะเป็นผลไม่สมบูรณ์ พี่นุ้ยจะแช่กาแฟไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อให้กาแฟคลายตัวและบีบเอาเมล็ดกาแฟออกมาง่ายขึ้นค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นะคะเราไปเก็บกาแฟมาแล้วมาถึงที่นี่นะคะพี่นุ้ยก็นำไปล้างนะคะแล้วก็คัดในส่วนของกาแฟที่เป็น
ที่ลอยน้ำ
ที่ลอยน้ำเมล็ดเสียนะคะออกไปค่ะตอนนี้ก็มาถึงกระบวนการของการ
อืม ค่ะ บีบกาแฟ
บีบ เมล็ดกาแฟนั่นเองนะคะอย่างที่เห็นนะคะพี่นุ้ยชำนาญมากเลยค่ะ อย่างนี้นะคะค่อยๆบีบ ขั้นตอนต่อไปค่ะพี่นุ้ยทำอะไรคะ
นำมาตากค่ะนำมาตากในกระด้งแล้วก็
อืม
เกลี่ยให้เรียบร้อยแบบนี้นะแล้วก็ตากทิ้งไว้ประมาณสิบห้าวันเรา
ค่ะ สิบห้าวัน
ใช่เพราะว่าถ้าฟังจากเสียงตอนนี้เม็ดข้างในก็ยังติดอยู่กับกะลานี่คือนี่อีกชั้นหนึ่งนี่คือกะลานะหลังจากที่เราแกะนี่คือเปลือกชั้นที่หนึ่งแล้วจะมีเนื้อหุ้มชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามคือกะลาจากกะลาไปก็จะเป็นสารกาแฟคือเม็ดเม็ดจะอยู่ด้านใน
อืม ค่ะ อืม เพราะนี่จะเห็นว่าจะยังมีเนื้อของกาแฟอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่นี่แหละค่ะอันนี้คือที่เราทำเนาะเราต้องล้างให้สะอาดความจริงแล้วแต่จริงๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าถ้าเราตากแห้งเนี่ยเขาก็จะแห้งไปกับ กะลาจะอยู่ภายนอกของกาแฟอีกทีหนึ่งเนาะยกมาตากแดด
อื ม
ค่ะแล้วก็ถ้าสิบห้าวันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้
อันนี้ที่ สิบห้า วันแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะก็ฟังเสียงนี่คือตัวเนื้อของเม็ดเม็ดกาแฟสารกาแฟเนี่ยเขาจะร่อนออกจาก
อ๋อพอสิบห้าวันจะเห็นว่ามันจะแห้งมากนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็
ผิวก็จะสีเปลี่ยนด้วย
ก็ลองเนี่ยถ้าเราแกะเม็ดกาแฟดูเราจะเห็นว่าเนื้อกาแฟจะอยู่ด้านในที่ มีเขาเรียกว่ามีกะลาปกป้องเนี่ยจะค่อนข้างดี
อื
คือกะลาเนี้ยจะเป็นตัวที่ช่วย
ม อันที่ปิดนี่คือกะลาเหรอคะแต่กาแฟอยู่ด้านในอ๋อ
ปกป้องตัวกาแฟนี่ค่ะขาวๆเนี่ยกาแฟใช่นี่ค่ะ นี่คือตัวเนื้อกาแฟของเรา
ขาวๆนี่เป็นกะลานะคะ
ใช่
นี่กาแฟอยู่ด้านใน
ตัวกาแฟอยู่ด้านในอีกทีหนึ่งอันนี้คือนุ้ยจะต้องเก็บแบบนี้นะคะไว้อีกหนึ่งปี
โอ
ถามว่าเก็บอย่างไรตามเข้ามาค่ะเดี๋ยวพาให้ดู
้ ไปดูกันค่ะ
จากที่เราตากกาแฟแล้วเนาะ
ค่ะ
เราก็กลับเข้ามาในบ้านมาดูวิธีการบ่มกาแฟกันบ้างที่คุณขวัญเห็นเนี่ยจะเป็นกาแฟแต่ละปีนะคะ
อื
ซึ่งด้านในเนี่ยเป็นกาแฟปีที่แล้ว
ม ค่ะที่แขวนๆนี่นะคะ
ที่พร้อม อ่าใช่ค่ะนี่ยังอยู่ในกะลานะถ้าเคาะฟังเสียงรู้นี่คือกะลาที่เราอยู่ข้างนอกอ่านี่เป็นกะลาที่เราจะนำมาแคะกะลาโดยใช้ครกตำแล้วใช้กระด้งฟัดเอาแต่เม็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นกาแฟที่จะออกในปีหน้า
อืม
แต่นี่คือสิ่งที่แกะแล้วแกะแล้วพร้อมที่จะคั่วนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะอันนี้คือพร้อมจำหน่ายที่ถ้ามีลูกค้าขึ้นเขาไปที่มาทานกาแฟเนี่ยนุ้ยก็จะคั่วให้กับน้องชายข้างบนนะคะก็ถามว่าจะคั่วเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คั่วไปแล้วหมดเมื่อไหร่แต่จริงๆแล้วกาแฟที่คั่วที่เราเห็นกันนั้น ควรจะทานให้หมดภายในหนึ่งเดือน
ค่ะ
นะคะแล้วก็ถ้ากาแฟที่คั่วเป็นเม็ดเนี่ยเก็บไว้ได้หนึ่งเดือนคือความจริงเก็บได้นานกว่านั้นแต่ถ้าในการการันตีคุณภาพความอร่อยเนี่ยนุ้ยคิดว่าเดือนหนึ่งพอละแล้วก็ถ้าคั่วแล้วก็บดแล้วเนี่ยควรจะใช้ในเจ็ดวัน
อื
นะคะความหอมความอร่อยของเขายังอยู่
ค่ะ ทำไมพี่นุ้ยต้องเอามาแขวนไว้อย่างนี้แล้วเก็บไว้เป็นหนึ่งปีแบบนี้อะคะ
ก็อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่ากาแฟเนี่ยถ้าได้บ่มให้เขาคลายคลายความชื้น
อืม
เห็นไหมคะว่าการคั่วเขาจะพองโตสวยแล้วก็ค่อนข้างที่จะกรอบ
ค่ะ
นะคะก็จะเหมือนป๊อปคอร์นเลย
อืม
กาแฟถ้ายิ่งบ่มนานก็คืออ่านในหนังสือแล้วก็เจอกาแฟที่ดีๆของอินโดนีเซียเขาจะบ่มบางทีเขาเก็บไว้ถึงแปดปี
อืม
อันนั้นยังไม่เคยขนาดนั้นเพราะว่าเราเพิ่งปลูกมาเจ็ดปีเรายังเก็บไม่ได้เพราะกาแฟเราไม่พอนะคะก็ต้องทดลอง
ค่ะ อืม
เขาคือการทดลองนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้ที่นุ้ยเรียนรู้ไม่ใช่ว่าเอ่อเราเก่งแต่เราต้องทดลองไปเรื่อยๆการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะเราต้องเรียนว่าที่ไหนทำอะไรแล้วก็นำมาประยุกต์กับเราได้อันนี้คือสิ่งที่ได้เห็นเนาะว่านี่คือกว่าจะได้กาแฟที่คุณทานกันไม่ง่ายนะคำว่ากาแฟสดไม่ใช่เก็บจากต้นมาแล้วทานเลยนะไม่ได้
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะคะ
ก็จะได้เห็นแล้วว่ากระบวนการขั้นตอนการทำกาแฟของพี่นุ้ยนั้นตั้งแต่ไปเริ่มเก็บนั้นมีอยู่หลากหลายกระบวนขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนนั้นเกิดจากความใส่ใจความอดทนเพื่อที่จะรอคอยกาแฟที่ได้รสชาติที่ดีจริงๆใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ก็อยากจะให้ได้ทานกาแฟมีคุณภาพเนาะแล้วความตั้งใจด้วยมันคือความตั้งใจ
อืม
ทานความตั้งใจของบ้านสวนนะคะ
ก็คือเราใส่ใจทุกขั้นตอนนะคะพี่นุ้ยบอกว่าการปลูกกาแฟเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืชถูกต้องตามธรรมชาติถูกต้องตามฤดูกาลยังไงอะคะ
ค่ะ แต่จริงๆแล้วกาแฟเนี่ยถ้าถ้านับตามหนึ่งปีเนี่ยเขาจะติดลูกช่วงนี้ช่วงที่เราเก็บกาแฟตุลาพฤศจิกาธันวาเขาก็จะเริ่มติดลูกมันก็ไม่มีฝนละพอช่วงมกราก็จะเริ่มแล้งก็จะหนาวบ้านเราไม่หนาวอีกจะเริ่มร้อน
ค่ะ
พอร้อนปุ๊บก็เหมาะกับการตากกาแฟตากไปประมาณสิบห้าวันแดดดีๆแห้งแล้วเราก็จะผึ่งลมแบบนี้พอผึ่งลมไปในถึงช่วงฤดูกาลกาแฟใหม่สุกเราก็พร้อมครู่คั่วอีกทีนึงก็ทำให้เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ ใช้ฤดูกาลสภาพอากาศถ่ายเทไม่มีฝน ถ้าเราไปทำในช่วงหน้าฝนเราจะไม่ได้ผลผลิตแบบนี้เราต้องมาซื้อเตาอบซื้อโรงซื้ออะไรหลายๆอย่างเพื่อที่จะทำให้กาแฟแห้งนะคะ
ค่ะ
คืนนะคะเพราะเมื่อคืนนี้ที่ค่อนข้างจะนอนดึกเพราะว่ามีออเดอร์สั่งจาก นักศึกษาจีนที่เขามาทำวิทยานิพนธ์บ้านเรานะคะเขาก็ได้โปรโมทบ้านสวนไปที่ บ้านเขากลับไปที่เซียเหมินปรากฏว่าเพื่อนๆเขาบอกว่ามีกาแฟจริงๆเหรอเพราะว่ากาแฟต้องบอกว่าการที่เราจะทานกาแฟเนี่ยเขาจะมองเป็น mix หลายๆอย่างผสมกันเขาจะไม่มีแบบ
อืม
original คือแบบกาแฟ pure ๆนะคะพอเขาเจอของเราปุ๊บเขาก็สั่งพอสั่งเนี่ยเหนื่อยมากสั่งห้ากิโล
โอ้โฮ
ถุงนี้แค่สามร้อยห้าสิบกรัมต้องทำแบบนี้คือถ้าสามถุงก็เกือบพันพันพันก็คือประมาณ
อืม ค่ะ
สามห้าสิบห้า สิบห้าถุง
ค่ะ
ตอนนี้เพิ่งได้อยู่ สี่ ถุง อันนี้คือกาแฟของปี ห้าแปด ที่บอกน้องขวัญว่ายิ่งบ่มยิ่งจะอร่อย
อืม
อันนี้คือว่าเวลาลูกค้ามาที่สวนเราจะหากาแฟที่เก่าแก่แบบนี้แหละค่ะ คั่วขึ้นไปข้างบนเขาที่ร้านอาหารให้ลูกค้าได้ชิมนะครับแล้วลูกค้าก็จะติดใจว่าเออกาแฟรสชาติแปลก
อืม ค่ะ
แต่ที่ส่งเนี้ยจะเป็นกาแฟของปีที่แล้วนะคะ จะแค่ปีเดียวแบบนี้ สอง ปี ถ้าถามว่ากาแฟที่เราคั่วแล้วเนี่ยเก็บไว้ได้นานแค่ไหน อย่างที่บอกน้องขวัญว่าคั่วแบบนี้แล้วควรทานให้หมดภายในหนึ่งเดือน
ค่ะ
เพราะว่าความเนี่ยพอเราแกะถุงออกมาให้น้องขวัญ
อื ม นี่กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมกาแฟค่ะ
ค่ะ ก็จะได้กลิ่นที่เขาเรียกว่าความหอมความใหม่นี่ยังไม่ได้บดนะถ้าบดแล้วนี่คือการพร้อมที่พี่จะทำอ่าใช่
อืม อ๋อ นี่ที่บดแล้วนะคะ
อันนี้คือพร้อมที่จะทำเป็นกาแฟสดนะคะพอเปิดแล้วก็พอต้มนะคะ
ค่ะ
จะหอมมากค่ะ นี่ก็เป็นกาแฟบ้านสวน ซึ่งลูกค้าที่ขึ้นมาส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก Facebook นะคะ ก็จะตามมาจาก Facebook แล้วก็เป็นอพอเข้ามาปุ๊บก็บอกต่อๆกันนะคะ
อืม
ก็ไม่ได้โปรโมทอะไรมากนัก เพราะว่าเรากลัวว่าเราจะรับแขกไม่ดี
ค่ะ
คุณภาพเราก็ค่อยๆพัฒนาไป เพราะเราเพิ่งเปิดนะคะ ก็เชิญชวนค่ะมาที่บ้านสวนกาแฟหรือว่าจะไปที่ตลาดเกษตรกรของภูเก็ตนะคะ จะอยู่ที่หน้าเกษตรจังหวัด เพราะว่าตัวนุ้ยเองเนี่ยนุ้ยก็ทำหน้าที่ประธานตลาดเกษตรซึ่งก็จะดูแลเพื่อนๆจัดการขาย
อืม ค่ะ
แล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันในกลุ่มของเกษตรกรจังหวัดภูเก็ตนะคะ แล้วก็ตลาดนั้นจะเป็นตลาดผักสด เดี๋ยวจะพาน้องขวัญไปเดินในสวนด้วย
อืม
ว่าสวนที่เป็นผักสดที่ที่นำไปขายที่ตลาดนั้นมีอะไรบ้าง แต่ในส่วนของกาแฟค่ะ ก็อย่างที่บอกถ้าใครชื่นชอบนะคะ ก็แวะมาที่บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะ ก็อยู่ในซอยสำนักสงฆ์บ้านกู้กูเยื้องกับเทศบาลรัศดานะคะ
ค่ะ
เข้ามาไม่ไกลค่ะ ประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ ก็ฝากไว้แค่นี้เพราะว่ากลัวว่าถ้าเข้ามาแล้วไม่ประทับใจจะจะเสียใจกันเปล่าๆแต่ถ้าคนที่ชอบกาแฟเนี่ยยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ
ทุกๆท่านค่ะ แล้วก็โทรมาได้ค่ะที่ ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ แปด แปด สาม แปด หก นะคะ เบอร์ของนุ้ยค่ะ โทรมาสั่งกาแฟหรือว่าถามเส้นทางนะคะ ยินดีต้อนรับหรือจะเข้าไปที่เพจ
อืม
Facebook ค่ะ บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าที่นี่นะคะต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเป็นกาแฟแห่งแรกและแห่งเดียวของจังหวัดภูเก็ตนะคะ อยากจะมารู้ว่ากาแฟของภูเก็ตนั้นจะรสชาติอร่อยแค่ไหนนะคะ ก็ต้องมาลองกันดูนะคะ ที่บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะนะคะ
เชื่อไหมคะว่าพอปลูกกาแฟตอนแรกๆเนี่ยกระแสตอบรับเป็นยังไงรู้ไหมบ้าหรือเปล่าภูเก็ตใครเขาปลูกกาแฟกันใครเขาทำอันนี้มันจะทำยังไงเนาะเอาไปส่งโรงงานที่ไหนก็ไม่มีเราก็ไม่สนใจเราก็ปลูกไปเพราะว่าเราไม่ได้คิดอะไรนะคะเราอยากมีอยากกินอะไรเราก็ทำตามที่พื้นที่เรามีค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตนี่ก็เป็นจุดหนึ่งของ Smart Farmer ที่จะต้องใช้ข้อมูลให้เป็นประโยชน์แล้วก็ใช้ศึกษาว่าทางภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานใครเขาปลูกกาแฟกันบ้างทำยังไง แล้วหลายคนก็บอกว่าเออแล้วพี่นุ้ยใส่ปุ๋ยอะไรอ่ะไม่ค่ะคือนุ้ยมองว่ากาแฟเป็นพืชธรรมชาติเป็นพืชป่านะกาแฟเป็นพืชป่าเพราะนุ้ยไปศึกษาจากเพื่อนที่ชุมพรจะเป็นเครือข่าย Young Smart Farmer คือสิบปีที่ผ่านมาเนี้ยสะสมประสบการณ์เยอะมากกาแฟของเราเนี่ยเราเรารักมันเราตั้งใจให้คนที่มาทานเนี่ยได้รู้ว่า กระบวนการทำกาแฟเนี้ย มันมีขั้นตอนแบบไหนแล้วกว่าจะได้กาแฟในอดีตมันยากมากนะคะเขาถึงไม่ทำกันนะคะ <laughs> เขาถึงไม่ทำกันแต่นุ้ยอยากทำเพื่อความภูมิใจแล้วก็ที่ตั้งชื่อเขาโต๊ะแซะเนี่ยมันเป็นข้อบ่งชี้ว่ากาแฟนี้เกิดที่ไหนเป็นกาแฟเขาโต๊ะแซะและอีกอย่างหนึ่งที่จุดเด่นคือบ้านเราใครมาใครไปเนี่ยเขาจะได้ยินชื่อแต่เขาโต๊ะแซะแต่ไม่มีใครบอกว่าเอ๊ะเขาโต๊ะแซะมีอะไรมีสถานีวิทยุอยู่ข้างบนนะคะแต่ถ้าพูดถึงเขารังก็จะมีร้านอาหารมากมายมีจุดชมวิวนะคะอันนี้ก็เลยบอกอที่บ้านว่าขอใช้ชื่อเขาโต๊ะแซะเนาะเพราะว่าเราอยู่กับพ่อตาโต๊ะแซะให้เกียรติเขาลูกนี้และเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของภูเก็ตด้วยค่ะ
ภายในบ้านสวนกาแฟของพี่นุ้ยยังมีพืชผักสวนครัวอย่างชะอมที่พี่นุ้ยตัดยอดไปจำหน่ายในตลาดนัดเป็นประจำนะคะ รวมทั้งผลไม้หลากหลายภายในสวนด้วยค่ะ ทั้งทุเรียนที่ให้ผลผลิตเต็มต้นในช่วงฤดูผลไม้ มังคุด มะพร้าว กล้วย และอะโวคาโดค่ะ ที่มีปลูกภายในสวนของพี่นุ้ยด้วย โดยฤดูผลไม้ที่ผ่านมานะคะ พี่นุ้ยสามารถเก็บผลผลิตจากอะโวคาโดไปจำหน่ายในตลาดได้ด้วยค่ะ ฝากถึงบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะค่ะ รวมถึงเชิญชวนผู้ชมนะคะ เข้ามาแวะเข้ามาชมที่สวนค่ะ
ค่ะก็ฝากทุกๆท่านค่ะว่าถ้าอยากจะพักผ่อนเนาะอยากจะมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติก็สามารถที่จะแวะเข้ามาได้เพราะว่าบ้านเราก็ถือเป็นบ้านสวนจริงๆที่พร้อมจะต้อนรับทุกคนเหมือนครอบครัวเราก็เป็นร้านอาหารเล็กๆที่เปิดให้กับครอบครัวเข้ามาปิกนิกได้นะคะในจุดมุ่งหมายคืออยากจะทำสวนให้ทุกคนได้เข้าเรียกว่าใช้ประโยชน์ร่วมกันอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าเป็น สิ่งหนึ่งที่ ได้ได้ตั้งใจแล้วก็ฝากให้ทุกคนที่สนใจได้เข้ามานะคะก็โทรศัพท์เข้ามาค่ะอย่างที่บอก ศูนย์ แปด เก้า หก สี่ แปด แปด สาม แปด หก ค่ะนี่เป็นเบอร์ของดิฉันนะคะก็โทรเข้ามาได้แล้วก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ส่วนเพื่อนๆเกษตรกรถ้าอยากจะแลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะยินดีต้อนรับค่ะแล้วก็มีอะไรก็ได้แนะนำแชร์กันนะคะในกลุ่มของเครือข่ายการเกษตรค่ะขอบคุณมากค่ะ
หลังจากที่พี่นุ้ยนำขวัญชมสวนผลไม้และพืชผักสวนครัวภายในสวนจนทั่วแล้วนะคะ ก็ได้เวลามาชิมกาแฟสดจากสวนกาแฟโรบัสต้าของพี่นุ้ยละค่ะ ที่นี่นะคะมีร้านอาหารของครอบครัวด้วยค่ะ เป็นบ้านไม้เล็กๆนะคะบนเนินกับวิวทะเล มีบริการเครื่องดื่ม ชา กาแฟ อาหารจานเดียว อาหารทานเล่นและขนมหวานค่ะ โดยมีน้องชายของพี่นุ้ยดูแลในเรื่องของอาหารทำอาหารบริการนักท่องเที่ยว และมีพี่นุ้ยเป็นคนปลูกกาแฟและคั่วกาแฟสด มาจำหน่ายณร้านอาหารบ้านสวนกาแฟเขาโตแซะด้วยค่ะ กาแฟของพี่นุ้ยกลิ่นหอมรสชาติดีมากค่ะ ดื่มร้อนๆไม่ขมมากนักนะคะ ที่สำคัญกาแฟไม่เปรี้ยวด้วยค่ะ ได้ดื่มกาแฟสดที่หอมหวนยวนใจท่ามกลางวิวสวยๆ อากาศดีๆแบบนี้ เป็นชีวิตสโลไลฟ์ที่ใฝ่ฝันมากเลยค่ะ สำหรับบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะเดินทางมาไม่ยากค่ะ หากมาจากสนามบินภูเก็ตนะคะ ถึงสี่แยกมอราชภัฏภูเก็ตให้เลี้ยวซ้ายมาทางบ้านกูกูค่ะ ก่อนถึงเทศบาลตำบลรัศดา เลี้ยวเข้าซอยขวามือสำนักสงฆ์เขาโต๊ะแซะ ขับตรงมาเรื่อยๆ จะมีทางลาดปูนสองเส้น ขับตรงขึ้นไปตามทางค่ะ ก็จะเจอกับป้ายบ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะ ณ จังหวัดภูเก็ตค่ะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ นั่งตรงนี้นะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ มองออกไปนะคะ จะเห็นในส่วนของทะเลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ สวนกาแฟนะคะ เต็มไปหมดเลยละค่ะ เมื่อช่วงเช้านะคะ ขวัญได้นำคุณผู้ชมนะคะ ลงสวนกาแฟโรบัสต้านะคะ ไปช่วยพี่นุ้ยเก็บกาแฟกันมาแล้วนะคะ รวมทั้งได้ไปเห็นกระบวนการขั้นตอนในการทำกาแฟนะคะ กว่าจะมาเป็นกาแฟที่บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะน่าจะเห็นว่าทุกขั้นตอน ทุกกระบวนการนั้นมีความพิถีพิถันมีความอดทนและเอาใจใส่ในทุกขั้นตอนนะคะ รวมทั้งได้ลงไปดูในส่วนของแปลงผลไม้ภายในสวนด้วยล่ะค่ะ และบริเวณแห่งนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของร้านอาหารนั่นเองนะคะ พี่นุ้ยก็จะทำกาแฟแล้วก็นำมาจำหน่ายที่นี่นะคะ เป็นร้านอาหารของครอบครัวนะคะ ซึ่งพี่นุ้ยแล้วก็น้องชายนะคะ ได้ร่วมกันทำขึ้นมาเพื่อที่จะบริการให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่มาเที่ยวที่บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะนะคะ ได้มีอาหารอร่อยๆรวมทั้งได้ทานกาแฟอร่อยๆด้วยนะคะสำหรับใครที่ชมรายการอยู่นะคะ จะมาชิมอาหารรวมถึงกาแฟแห่งเดียวและแห่งแรกของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็มาได้ที่บ้านสวนกาแฟเขาโต๊ะแซะแห่งนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ขวัญรู้สึกหิวมากเลยค่ะ เพราะว่าตรงหน้าขวัญนี้นะคะ มีอาหารนะคะที่น่าทานหลากหลายนะคะ ต้องขอตัวผู้ชมนะคะ ทานอาหารก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ